สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมขั้นตอนและเทคนิควิธีทำม้านั่งและ โต๊ะคสล.ตรงระเบียงหน้าบ้านครับ ซึ่งว่าพอดีผมได้แวะเข้ามาที่สายงานก็เห็นทีมช่างกำลัง สารวนอยู่กับหมวดงานม้านั่งครับ ก็ถือโอกาสบันทึกวิดีโอไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สำหรับทีมช่างที่กำลังจะทำม้านั่งและโต๊ะนั่งคสล.อยู่ มีอะไรยังไง ไปชมหน้างานจริงเลยครับ เครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับงานทำม้านั่งครับ ก็จะมี อุปกรณ์เครื่องมือของช่างปูนทั่วไปครับนะ มีเหล็ก RB9 ลวดผูกเหล็กนะ อิฐสำหรับทำขาม้านั่งครับ แล้วก็ปูน แนะนำให้เป็นปูนแดงครับ ถ้าเป็น หมวดงานโครงสร้างนี้ เริ่มจากขั้นตอนและการหาตัวเลขตำแหน่งขาที่ลงตัวการแบ่งตัวเลขนะ ก็ตีลายตีเส้นลงพื้นเลยครับนะหาตำแหน่งก่อขาม้านั่งที่เห็นของเราใช้อิฐแดงครับนะก่อ2ก้อนเบิ้ล ซึ่งว่ามีความหนาอยู่ประมาณ20เซนครับหลังจากฉาบเสร็จ ที่มองเห็นเราแบ่งออกเป็น ขาม้านั่ง3ขาครับนะ ในขาเคาน์เตอร์เราก็จะเสียบเหล็ก9มิลขึ้นมาแล้วกรอกปูนเทปูนลงไปนะครับนะ ก่อนที่จะเข้าแบบหล่อท็อปบนที่เห็นนะครับตัวนี้เพิ่งแกะแบบออกเมื่อสักครู่นี้ครับนะ ตัวนี้จะเป็นม้านั่งนะครับตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ประมาณ45เซนครับ ส่วนตัวที่กำลังทำอยู่ตัวนี้จะเป็นโต๊ะครับ นะซึ่งว่ามีความสูงอยู่ประมาณ1เมตรครับหน้ากว้างอยู่ประมาณ40เซนครับ ถ้าเป็นโครงสร้างเราก็จะลดตัวเลขไว้ก่อนนะครับนะ หลังจากฉาบเสร็จก็อยู่ประมาณ38เซนครับหน้ากว้างตัวนี้ฮะนะ เราจะแบ่งการทำออกเป็น3ขาครับ ฝั่งที่ติดผนังเราก็เจาะเสียบเหล็กยึดเข้าไปเลยครับนะ ตัวนี้เราจะไม่เอาขาครับนะ ที่มองเห็นช่างก็กำลังไล่จับเสียมเตรียมงาน ฉาบแต่งผิวครับ ความหนาของผิวคอนกรีตหน้าท็อปนี้งานโครงสร้างก็หล่อไว้ที่7เซนครับนะ หลังจากนั้นก็จับเสียมฉาบแต่งรวมถึงงานหมวดงานปูกระเบื้องหรือจะปูหินก็อยู่ที่ประมาณ10เซนหรือไม่เกิน12เซนประมาณนี้ครับนะ ที่เห็นช่างก็กำลังไล่จับเสียม เตรียมงานพื้นผิวและงานขาเคาน์เตอร์ครับ ตัวนี้เป็นม้านั่ง ตัวนี้ฉาบแต่งผิวเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ top หน้า top เตรียมที่จะปูไม้ครับ ในที่นี้ของเราจะเป็นเคสวางไม้จริงครับนะ ตัวนู้นก็กำลังไล่เตรียมงานฉาบแต่งอยู่ครับ ตัวนั้นก็ปูด้วย ไม้เหมือนกันครับ top บนนะครับ เห็นไหมครับว่าขั้นตอนการทำม้านั่งไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับขอให้เรากำหนดตัวเลขให้ชัดเจนครับทั้งหน้ากว้างและความสูงที่เรากำหนดมานะครับ ครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการทำม้านั่ง หรือโต๊ะคสลหน้าระเบียงหน้าบ้านก็มีแค่นี้ครับ ถ้ามองเห็นแล้วว่าคลิปเรามีประโยชน์ก็ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปอื่นและคลิปถัดไปครับ ครับ สำหรับคลิปนี้โอกาสนี้ผมก็ขอยุติรายการ การทำม้านั่งโต๊ะนั่งคสลไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าโอกาสหน้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะกลับมาถ่ายทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับ